ยนโซภควาอะร m หังสัมมาสัมพุทโธโยนโซภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวาคาโตเยนะภควตาธัมโมนสวะคาโตเยนะภควตาธัมโมปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ โุภิปันโนยสัพวตสัพสังขุมายังพควันตังสัทธมังสะสังคังามายังพควันตังสัทธมังสะสังังเมหิสกาเลหิทารังอโรปิเตหิอภิปูชยามา सकाले हि यापिते हि अपि पूजया सा तु नोपन्ते भगवा सुचिरा परिणिपुतोऽपि सा नोपन्ते भगवा सुचिरा परिनिपुतोपि पश्चिमाचनतानुकाम्पमानसा चलता तु मे सकाले दुखतापनाकारपूते पति खान्नातो दु। हे मे सकाले सुखतापनाकारपूते อากาตถีกาตังหิตายาสุขายาอะระหังสมาสัมพุทโธพระวานอะระหังสมาสัมพุทโธพระวานทางพระวันตังอะภิวาเดเมโอตังพระวานตังอภิวานเดสวะคาโตพระขวตาธมุล Ato katawatata moang <sp> mang naami aang ngang Tupatipan o bakawto sa wa kasangkon Supatipan <em> o k a a w t o s Bukapa kadamaka ranjewa puthanu seti niyan cakaro masi Ndraku sama samputasa Yeah. सुजनतां कमलां वसु Um จวัดเชนวัตไทยังสัตตุสาสเนธรรมังเมวันตมานินัยน์ปุญญังปัสุตังอิทาสาเตติอันตรายาเมวะเ้สุงกัสเตจชะสา ยังสังขารสตินยังกโรมาเสงสุปฏิปันโนปะคะวะตัวสาวกสังโฆโอุชฌปฏิปันโนปะคะวะตัวสาวก याम् पुञ्जाम् पसुताम् इदा सार्पेऽपि आन्तरायाने महे सुते च อัญเมยังสัพพุทธานังนมการังกรอมะเสภะโมเมสังภะุทธานังอุปันฑานังวะเฮสิตังธันนัง karo ko yo jangan pa moko maka tu Haisgasung diwa jiwa soguna sampan no matasi dan utama pancho to anato varasati atumudaro satta saro sumeto apatipukhoro suchato sapalo katkobiyatasi narasako atatasi วิตโตสัตถาเวิสุขสุขตายโกสากุสันโกสัตตวะโอโคนาคมโนระลังโฉบาสโกสิริสัมปันโนโคตโมสักกยภุมภะโวอันไมยังอดีตะปุจเวกนัปาทังปนามาเซ Ah, ja ya apa cewek kitaang jiwarang pariputang, hutang taangga wajewasi astapati kataya punpati kataya dan samasotata pasiringsa pasang, pasana, ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนัตม์อาจัมยาปเจเวคิตวายุปิงทปาโตปริพุโตโตเทวาตวายยนวัตายนมันตนายนามิปูสนายายาวาเทวาหิ य सहितियाम् सुपरतिया ब्राह्मचर्यानुकहायते पुराणाम् च वेदनाम् पतिहङ्काभिनवाञ्च वेदनाम् न उपादेशामि सा च मे भविष्यति अनवाचता च पासु विहारोचाति Jemaah ya apa cewek kita wa yang tena sanam pariputang, Tangyawa dewasi dasa padikataya, Unahasa padikataya, Dan sama kasawata tapasiring sapa sanghasa ดาวะเทวาทุุปภิสยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทังอาชมายาปัจเวกิตวายโยทิลาตปัจจยาเปสัจจาปริฆาโรปริปุโตโสยาวา เทวาอุปนานังวิยาปิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอาภยญักปัญฉะปรมาตายาติอันมยังติสนาติธาณะธาโยปนามาเสนอิมีนาบุญญากรรเนาอุปัชฌายคุณุตระา ajariu bakal raja mata kita jayataka iya mamamsuryo jantimalaja kunawanta narabija rama mala jayindha jalokabalaja jewata nyambo mita manusa jama jata velika.

ye san ta de na tam maya vinipa na to ma văn na san tu sa pa ye wa yat cha to pa we pa u chu di tan sati ban ya san le co ri yam ina ma la la pan tu no ta san ta tung cha vi ye sume Putadiparo nado tamo nado waru tamo Nado bache kakuto cak sangko nado taro mamang Esota maduka wena maruka อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระขวานทางพระขวานทางอภิวาเดมิพุทธังพระขวานทางอภิวาเดเมิสวากาโตพระขวตาธรรมโมสวากาโตพระขวา พุทธังอนุมัสสามิธรรมังนมัสสามิสุปฏันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนมามิสังฆ